สวัสดีครับวันนี้เรามีรถยนต์มานำเสนอนะครับเป็น Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้เป็นตัว 1.8G นะครับ VSC ตัวท็อปสุดเลยนะครับคันนี้ เรือนไม้3สีนะครับจดทะเบียนในปี 2002 นะครับ เรือนไม้3สีภายในสีเบจลายไม้นะครับเกียร์ขั้นบันไดนะครับ เครื่องยนต์ 1.8 นะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่เคยเป็นแท็กซี่ใดๆมาก่อนนะครับ นี่สวยงามบอดี้สวยน็อตไม่มีขยับนะครับสีสันสวยนะครับสีน้ำตาลทองครับคันนี้ 1.8G VVTi ครับตัวท็อปสุดนะครับ นะฮะ นะครับมีระบบ VSC นะครับ Corolla Altis นะครับ ป้ายทะเบียนวแหวนคอควายตรงรุ่นนะครับตรงปีนะครับในปี 2002 นะครับดิสเบรก4ล้อ ABS Airbag คู่นะครับสำหรับคันนี้ สวยงามมากครับคันนี้เก็บงานเช็คระบบมาแล้วนะครับอาจจะเปียกฝนบ้างนะครับ ทีแรกล้างมาแล้วนะครับนะโดนฝนนะครับโดนฝนวิ่งมาถ่ายโดนฝนนะครับ นี่ครับภายในเป็นลายไม้สีเบจนะครับกระจกไฟฟ้าสีบานขึ้นลงครบหมดนะครับใช้งานได้ครบหมดนะครับ เบาะหน้า นะครับสีเบจหนังนะครับไม่มี ฉีกขาดร้าวอย่างใดนะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กหน้าปัดเป็นออปติตอนนะครับเป็นหน้าปัดมืดนะครับ3สีนะครับ นะกุญแจรีโมทนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ เกียร์ขั้นบันไดนะครับแอร์ automatic นะครับวิทยุเดิมสอด2 DIN built-in นะครับสวยงามใช้งานได้นะครับแอร์เย็นฉ่ำมากๆนะครับ คันนี้ท่านใดที่สนใจจะใช้งานนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับสามารถใช้งานได้เลยช่วงล่างเงียบไม่มีดังนะครับเลี้ยวสุดเพลาขับไม่มีดังใดๆทั้งสิ้นนะครับ ภายในสวยสีสวยนะครับบอดี้สวยเครื่องเกียร์จบๆเลยนะครับ ขับขี่ดีมากๆเลยครับเกียร์เปลี่ยนครบนะครับนุ่มนวลนะฮะ ไม่มีร้อนแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีกระตุกกระชากแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับ แผงประตูสวยๆนะครับ มีม่านหลังนะครับม่านหลังแบบดึงนะครับเป็นมือดึงนะครับ เป็นมือดึงขึ้นมาเกี่ยวด้านบนนะครับ จะได้ครับพร้อมใช้งานนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวชมภายในก่อนนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับแอร์แบ็กคู่ นี่ครับเบาะคู่หน้าสวยๆนะครับ นี่ครับ scuff plate สวยๆนะครับ Toyota Altis นะครับ บอดี้สวยมากนะครับคันนี้บอดี้สวยนะครับ นี่ครับ ภาษีพรบไม่ขาดนะครับดู ขอบหลังคานะครับนี่ครับสวยครับกระจกหน้าเดิมๆนะครับ สีหลังคา สวยๆโดนเม็ดฝนมากนะครับบอกประทานโทษด้วยนะครับ พอดีไปล้างมาแล้ววิ่งมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ โดนฝนนะครับ เดี๋ยวรับชมห้องเครื่องยนต์ กับท้ายรถกันนะครับ ครับมารับชมห้องเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะครับ รหัส 1ZZ 1ZZFE นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับย้ำนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับเกียร์ออโต้นะครับ ดูบอดี้นะครับ นะฮะ ขาหน้านะครับนี่ครับสติกเกอร์เดิมๆสีเดิมซอกเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับปั๊มเบรก ABS นะครับคันนี้มีระบบเบรก ABS นะครับ สีเดิมหมดนะครับห้องเครื่องนะครับ นี่ครับน็อตฝากระโปรงสวยๆนะครับดูเบ้าโช้คครับนี่ฮะเบ้าโช้คสวยๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆอยู่ครบหมดนะครับริ้วเดิมสันเดิมหมดนะครับผม นะครับห้องเครื่องคันนี้ห้องเครื่องไม่ได้ล้างเลยอะไรนะครับไม่ได้ล้างเลยอะไรนะครับสติกเกอร์เดิมเพจเดิมนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับน็อตเดิมๆแก้มเดิมๆนะครับ นี่ฮะ สวยๆนะครับฝากระโปรงแท้ นะครับมีโลโก้ Toyota นะครับเครื่องยนต์ 1ZZFE นะครับ 1.8 ลิตรนะครับเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องสมบูรณ์นิ่งๆนะครับขับขี่ดีมากๆนะครับคันนี้ ช่วงล่างเงียบกริบเลยนะครับขับนุ่มๆนะครับขับนุ่มๆนะครับ นี่ครับดูความแห้งของเครื่องยนต์นะครับ สีแต้มยังอยู่เลยนะฮะ นะครับสวยครับคันนี้ นะครับมารับชมด้านหลังกันนะครับ เรารีวิวให้ท่านดูครบถ้วนเลยนะครับ นะฮะ นี่ครับด้านหลังนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับเดิมๆบางๆนะครับสีเดิมเส้นเดิมครับมีโลโก้ Toyota นะครับน็อตไม่มีแกะเหมือนกันนะครับนี่ฮะ นะครับนี่เราถ่ายให้ดูนะครับเข็บเดิมซอกเดิมสันเดิมหมดนะครับนะฮะ รอยทับเดิมๆหมดนะครับ นะครับชัดเจนนะครับทุกมุมมองผม รีวิวให้ดูแบบนี้ทุกคันนะครับและการันตีทุกคันนะครับ นี่ครับไม่มีการเจาะติดแก๊สอย่างใดนะครับพื้นเดิมนะครับพื้นเดิมนะครับย้ำนะครับ พื้นเดิมสีเดิมนะครับนี่ฮะดูกาวครับ นี่ครับตรงนี้จะอยู่หลังสุดของรถยนต์ทุกคันนะครับ ถ้าโดนอุบัติเหตุหรืออะไรนะครับรอยกาวนี้ก็จะไม่อยู่แล้วนะครับ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ยกให้ดูครับนี่ นะครับ นะครับ สวยๆนะครับ นี่ฮะหลังรถเรียบเรียบเรียบร้อยแบบนี้นะครับถุงเครื่องมืออยู่ครบหมดนะครับถุงเครื่องมืออยู่ครบหมดนะครับ อันนี้นะครับ นะ คันนี้นะครับเราเปิดราคาขายเพียง 109,000 บาทนะครับ ย้ำนะครับราคาขายเงินสดเท่านั้นนะครับ 109,000 บาทนะครับ มีบริการส่งฟรีนะครับมีบริการขับส่งให้ฟรีนะครับ การันตีรถนะครับในการเดินทางไกลนะครับในการใช้งานจริงนะครับ นะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับรับประกันการโอน 100% นะครับ นะฮะใช้งานได้จริงเดินทางได้จริงนะครับเราการันตีในการขับส่งต่างจังหวัดนะครับ มีการวางมัดจำนะครับเล็กน้อยนะฮะ แล้วเราขับส่งให้ไปเก็บส่วนที่เหลือที่หน้างานนะครับ หรือท่านใดที่มาดูเองนะครับ ที่บ้านเรานะครับ ราคาสามารถลดหย่อนได้นะครับ ราคาลดได้นะครับ ราคาคุยกันได้เลยนะครับ มาคุยกันได้ครับ มาทดลองขับขี่ได้นะครับ ชอบใจถูกใจยังไง เดี๋ยวเราคุยกันจบตรงไหนได้จบไปนะครับนะฮะคุยง่ายๆครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะฮะเครื่องยนต์สตาร์ททีเดียวติดนะครับนะฮะภายในสวยๆนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรา test กระจกให้ชมนะครับ จะให้ดู ทีเดียวติดนะครับ นี่ครับหลังซ้ายนะครับผม หน้าซ้ายนะครับ หลังขวานะครับ หลังขวานะครับ หน้าขวา โอเคครับผม ใช้งานได้ครบๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ 109,000 บาท 109,000 บาทเท่านั้นนะครับ ชอบใจถูกใจยังไงสนใจทักเข้ามาได้นะครับ หรือ add ไลน์ ID ตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ มาขอรูปภาพนิ่งนะครับ ขอรูปภาพนิ่งได้วิดีโอคอลได้ทั้งนั้นนะครับผม นะครับนะเพื่อความละเอียดในการตัดสินใจของลูกค้าทุกท่านนะครับ ทักมาได้โทรมาได้สอบถามได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากครับผม